ด่วนเลยนะคะ สถานการณ์ชายแดนตอนนี้คือเดือดมาก กองทัพไทยเพิ่งเปิดฉากยิงตอบโต้ด้วยจรวดหลายลำกล้อง SR4 ขนาด 122 มิลลิเมตร
ใช่ครับ ยิงเข้าใส่เป้าหมายในฝั่งกัมพูชาแล้ว
หลังจากที่แนวชายแดนของเราโดนจรวด BM21 ถล่มเข้ามาจนบ้านเรือนเสียหาย มีทั้งคนเจ็บคนเสียชีวิตด้วย
ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า SR4 ของไทยมันคืออะไร แล้ว BM21 ที่เขาใช้มันเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุด ในวินาทีที่จรวด 40 นัดยิงออกไปในไม่ถึง 30 วินาทีเนี่ย ใครกันแน่คือคนที่ต้องจ่ายราคาของเรื่องทั้งหมดนี้
ใช่เลยครับ นี่ไม่ใช่การปะทะกันเล็ก ๆ น้อย ๆ อีกแล้ว สื่อต่างประเทศอย่าง Reuters หรือ The Guardian เนี่ยรายงานตรงกันเลยว่าความขัดแย้งรอบนี้ปี 2025 เนี่ยมันคือการยกระดับไปสู่การใช้อาวุธหนักแบบเต็มรูปแบบแล้ว
อือหือ
ทั้งปืนใหญ่จรวดโดรน ไปจนถึงเครื่องบินรบ คือเอามาใช้จริงหมดแล้ว
น่ากังวลมากเลยนะคะ
ครับ และการทำความเข้าใจอาวุธที่ทั้งสองฝ่ายใช้เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการเข้าใจภาพใหญ่ทั้งหมดเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนเลย อาวุธที่คนพูดถึงเยอะสุดตอนนี้ก็คือจรวดหลายลำกล้อง ฝั่งเราใช้ SR4 ฝั่งเขาใช้ BM21 จริง ๆ แล้วพื้นฐานของสองอย่างเนี้ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
โดยพื้นฐานแล้วมันคืออาวุธประเภทเดียวกันเลยครับ คือจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตร
MLRS ที่เขาเรียกกัน
ใช่ครับ Multiple Launch Rocket System คอนเซปต์ของมันง่ายมากครับ ก็คือการเอารถบรรทุกมาติดแท่นยิงจรวดไว้ด้านหลัง ซึ่งของทั้งสองรุ่นนี้คือ 40 ท่อยิง เป้าหมายหลักของมันเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความแม่นยำสูงแบบเป๊ะๆทีละนัด
อ๋อ
แต่มันถูกสร้างมาเพื่อทำลายล้างพื้นที่เป้าหมายในวงกว้าง หรือที่ศัพท์ทหารเขาเรียกว่าการยิงแบบปูพรมครับ
ปูพรม
ให้พื้นที่เป้าหมายกลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตาเดียว
เดี๋ยวนะคะคำว่าปูพรมนี่ฟังแล้วเสียวสันหลังเลยนะ คือมันไม่สนเลยใช่ไหมว่าตรงนั้นมีอะไร ขอแค่ให้ราบไปเลย แบบนี้ถ้าพื้นที่เป้าหมายมันดันอยู่ใกล้หมู่บ้านล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น
นั่นคือความน่ากลัวที่สุดของอาวุธประเภทนี้เลยครับ เพราะมันคือจรวดแบบไม่ได้นำวิถีหรือ unguided พอยิงออกไปแล้วมันก็จะวิ่งไปตามวิถีโค้งที่คำนวณไว้แค่นั้นเลย ไม่สามารถไปควบคุมกลางอากาศได้ ถ้าคำนวณพิกัดพลาด หรือเป้าหมายทหารมันอยู่ติดกับพื้นที่พลเรือน มันก็มีความเสี่ยงมหาศาลที่จะเกิดความผิดพลาดแบบที่เราเห็นในข่าวเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นเรามาเจาะที่ฝั่งเราก่อนเลย SR4 ที่กองทัพใช้ตอบโต้กลับไปเนี่ย ที่มาที่ไปแล้วก็ประสิทธิภาพของมันเป็นยังไงบ้างคะ
SRC นี่ถือว่าค่อนข้างใหม่สำหรับเราครับ ผลิตโดยบริษัทโนรินโคของจีน เข้าประจำการในกองทัพบกไทยช่วงปี 2013
อ๋อ ก็ประมาณ 10 กว่าปี
ครับ ปัจจุบันเรามีอยู่ 4 ระบบ แล้วก็มีแผนจะซื้อเพิ่มอีก 2 ระบบ ให้ครบ 6 ระบบ สเปคหลักๆ ก็คือแท่นยิง 40 ท่อจรวด 122 มิลลิเมตรบนรถบรรทุก ระยะยิงพื้นฐานก็ทำได้ตั้งแต่ 20 ถึง 40 กิโลเมตร
40 กิโลเมตร
แต่ถ้าใช้จรวดรุ่นพิเศษที่พัฒนาขึ้นมา ก็ไปได้ไกลสุดถึงราว 50 กิโลเมตรเลย
โห
ส่วนอัตรายิงก็อย่างที่รู้กัน คือยิงทั้ง 40 นัด หมดแผงในเวลาแค่ 20-30 วินาทีเท่านั้น
40 นัดในครึ่งนาที ฟังดูโหดมาก แล้วอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้มันต่างจากจรวดรุ่นเก่าๆคะ
มี 2 เรื่องหลักๆ เลยครับ ที่ทำให้ SR4 มันทันสมัยมาก เรื่องแรกคือระบบบรรจุกระสุนที่เรียกว่า POD
พอร์ต
ครับ คือแทนที่จะต้องให้ทหารมานั่งเสียบจรวดเข้ารูทีละนัด จนครบ 40 นัด ซึ่งมันช้ามาก
นึกภาพออกเลยค่ะ คงช้าแล้วก็เสี่ยงด้วย
ใช่ครับ ระบบของ SR4 เนี่ย มันจะมาเป็นแผงจรวดสำเร็จรูปเลย 2 แผง แผงละ 20 นัด พอยิงชุดแรกหมด ก็แค่เอารถเครนมายกแผงเก่าทิ้งไป แล้วยกแผงใหม่ใส่เข้าไปแทนได้เลย
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนเกมเลยนะ จากที่ต้องมานั่งเสียบทีละนัด กลายเป็นเปลี่ยนแมกกาซีนยกแผงเลย แบบนี้ยุทธวิธีมันคือยิงแล้วหนีที่สมบูรณ์แบบเลยสิคะ
เป๊ะเลยครับ shoot and scoot
กว่าข้าศึกจะจับพิกัดได้ เราก็ไปเตรียมยิงจากจุดใหม่แล้ว
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจของสงครามสมัยใหม่เลย คือเน้นความเร็ว และจุดเด่นอีกอย่างที่สำคัญมากคือ ระบบควบคุมการยิง หรือ Fire Control System
ที่เรียกว่า FCS ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่เป็นระบบดิจิตอลเต็มตัว มันใช้คอมพิวเตอร์กับ GPS NGINS ช่วยคำนวณวิถีกระสุนทำให้การเตรียมยิงมันเร็ว แล้วก็ปรับแก้ได้ละเอียดกว่าระบบ manual เก่าๆเยอะเลย
พอเห็นเทคโนโลยีของ SR4 แล้ว มันยิ่งทำให้สงสัยเลยค่ะว่า BM21 กรัดที่เป็นเหมือนปู่ของวงการเนี่ย ที่กัมพูชามีเป็นร้อยๆระบบมันจะเอาอะไรมาสู้กับของใหม่ๆ แบบนี้ได้
ต้องใช้คำว่าตำนานจริง ๆ ครับ BM21 Grad เนี่ยมันคือระบบที่โซเวียตผลิตตั้งแต่ยุค 1960 Zero
โอ้โห
คือมันพิสูจน์ตัวเองมาแล้วแทบจะทุกสมรภูมิทั่วโลกเลย ตั้งแต่เวียดนาม อัฟกานิสถาน จนถึงสงครามยูเครนตอนนี้ก็ยังวิ่งยิงกันให้ว่อนอยู่เลย
ยังใช้อยู่เลยเหรอคะ
ครับ มันเหมือนปืน AK-47 ของวงการปืนใหญ่จรวด คือมันอาจจะไม่ใหม่ แต่ใช้งานง่าย ทนทานแล้วก็เชื่อถือได้ สเปคก็คือรถบรรทุกยูราล 40 ท่อ 122 มิลลิเมตรเหมือนกัน อัตรายิงก็ 40 นัดในประมาณ 20 วินาที
ก็เร็วพอๆกันเลยนะ
ครับ ใกล้เคียงกันมาก
แล้วเรื่องระยะยิงล่ะคะ เทียบกับ SR4 ของเราเป็นยังไง
ถ้าเป็นจรวดรุ่นมาตรฐานดั้งเดิมเลยนะ ระยะยิงจะสั้นกว่า อยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตร แต่ปัจจุบันหลายประเทศก็พัฒนาลูกใหม่ๆ ออกมาใช้กับ BM21 ทำให้ยิงได้ไกลขึ้นในช่วง 20-40 กิโลเมตร
อ้าว ก็คือเข้ามาอยู่ในระยะยิงที่ทับซ้อนกับ SR4 ของเราแล้วสิคะ
ถูกต้องครับ แต่จุดที่น่ากลัวที่สุดของ BM21 ในมือของกัมพูชา มันไม่ใช่เทคโนโลยีครับ
แล้วมันคืออะไรคะ
มันคือปริมาณ
ปริมาณ
ใช่ครับ จากข้อมูลที่มีการเผยแพร่ กองทัพกัมพูชามีจรวดในตระกูล 122 มิลลิเมตรนี่รวมๆกันแล้วหลายร้อยระบบเลย
หลายร้อย
ครับ ในขณะที่ของเรามีแค่ 4 ระบบ และกำลังจะเพิ่มเป็น 6 ระบบ ความต่างตรงนี้มันมหาศาลระดับคนละโลกเลย
โอเค พอเห็นภาพแล้วมันเหมือนมวยคนละรุ่นเลยนะ ฝั่งเราคือน้อยแต่ต่อยหนัก เป็นนักมวยสมัยใหม่ เทคนิคเป๊ะ ส่วนฝั่งเขาคือเยอะแต่โบราณ เหมือนนักเลงยกพวกมาเป็นร้อย ถ้าต้องมาเจอกันจริง ๆ มันจะออกมาเป็นภาพแบบไหนคะ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากครับ ถ้าเราจะเทียบกันหมัดต่อหมัดนะ ตัวต่อตัว SR4 ของเรากินขาดทุกประตูเลย
กินขาดเลย
ครับ ในแง่เทคโนโลยีเพียวๆ อย่างระบบ pod ที่ทำให้เรายิงซ้ำได้เร็วกว่า หรือระบบควบคุมการยิงดิจิทัลที่ทำให้เราเล็งได้เร็วกว่า มันเหมือนเอารถยนต์ปี 2025 มาเทียบกับรถปี 1970 เลยครับ
แต่ในสงครามจริงมันไม่ได้สู้กันตัวต่อตัว
ถูกต้องครับ พอมันดูเรื่องพื้นฐานอย่างพลังทำลายล้างต่อหนึ่งคัน มันกลับใกล้เคียงกันอย่างน่าแปลกใจ
อ้าวเหรอคะ
เพราะสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็คือการสาดจรวด 122 มิลลิเมตร 40 นัด ใส่เป้าหมายเหมือนกัน ผลลัพธ์ที่เกิดกับพื้นที่เป้าหมายก็คือการโดนฝนเหล็กถล่มลงมาพร้อม ๆ กัน
อืม
แต่จุดเปลี่ยนเกมจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้แหละครับ ในขณะที่เรามีนักมวยเทคนิคดีอยู่ 4-6 คน ฝั่งโน้นเขามีนักเลงที่อาจจะหมัดไม่หนักเท่า แต่มีเป็นร้อยๆ คนที่พร้อมจะวิ่งกรูกันเข้ามาได้จากทุกทิศทาง
โอ้โห ฟังแล้วอึดอัดเลยนะ คือเทคโนโลยีเราดีกว่าแทบทุกอย่าง แต่สุดท้ายอาจจะมาแพ้เพราะเรื่องปริมาณเหรอคะ มันเหมือนเรามีหน่วยสไนเปอร์ชั้นยอด แต่ฝั่งตรงข้ามมีทหารเกณฑ์100คนถือปืนกลบุกเข้ามา แบบนี้ใครจะชนะ
มันคือโจทย์ใหญ่ที่ฝ่ายยุทธการต้องขบคิดเลยครับ ว่าจะใช้ความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีของเรา ไปหักล้างความได้เปรียบด้านปริมาณของเขาได้ยังไง และที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ ไม่ว่าจะเป็นสไนเปอร์ชั้นยอด หรือทหารเกณฑ์100คน อาวุธที่พวกเขาใช้ มันมีข้อจำกัดที่น่ากลัวเหมือนกัน คือมันเป็นจรวดไม่ได้นำวิถี
คำนี้เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นรายการ แต่ตอนนี้อยากให้ขยายความแบบเห็นภาพเลยค่ะว่า ในโลกความจริงไอ้คำว่าไม่ได้นำวิถีมันแปลว่าอะไรสำหรับคนที่บ้านอยู่ตรงนั้น
ในโลกจริงนะครับจรวด 122 มิลลิเมตรแต่ละลูกที่ตกกระทบ มันไม่ได้แค่ระเบิดตู้มเดียวแล้วจบนะ มันจะส่งสะเก็ดระเบิดที่ร้อนจัดและคมกริบกระจายออกไปเป็นวงกว้างหลายสิบเมตร
อือหือ
บ้านเรือนที่ไม่ได้สร้างแข็งแรงมากอย่างบ้านไม้หรือบ้านสังกะสี ถ้าโดนเข้าไปเต็มๆ ก็คือหายไปได้ทั้งหลัง
ทั้งหลังเลย
ครับ แล้วลองจินตนาการภาพจรวด 40 ลูกตกลงมาในพื้นที่ใกล้ๆกัน ภายในไม่ถึงครึ่งนาทีดูสิครับ มันคือการทำลายล้างแบบสมบูรณ์
แล้วที่ว่ามันคลาดเคลื่อนได้ง่ายมันง่ายขนาดไหนคะ
อาวุธประเภทนี้มันมีความคลาดเคลื่อนเสมอครับ ไม่ว่าระบบควบคุมการยิงจะดีแค่ไหนก็ตาม มันอาจจะเกิดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป หรือข้อมูลพิกัดที่ผิดพลาดไปนิดเดียว ความคลาดเคลื่อนแค่ไม่กี่ร้อยเมตรในสนามรบ อาจจะฟังดูเล็กน้อย
แต่
แต่ถ้าพิกัดที่ตั้งทางทหารอยู่ห่างจากหมู่บ้านสุดท้ายของชายแดนแค่ 1 กิโลเมตร การพลาดเป้าไปแค่ 500 เมตร มันหมายถึงจรวดอาจจะตกใส่กลางชุมชน แทนที่จะเป็นทหารได้เลย
โห นี่คือเหตุผลที่ทำให้มีข่าวคนอพยพตามแนวชายแดนเป็นแสนๆคนเลยสินะคะ ไม่ใช่แค่กลัวลูกหลง แต่บ้านทั้งหลังอาจจะหายไปได้ทุกวินาทีเลย
ใช่ครับ พวกเขาต้องทิ้งบ้าน ทิ้งที่ทำกิน ทิ้งทุกอย่างไปอยู่ในศูนย์พักพิง เพราะไม่มีใครอยากเอาชีวิตตัวเองและครอบครัวไปเสี่ยงกับจรวดลูกไหนก็ไม่รู้ ที่จะตกลงมาใส่หลังคาบ้านเมื่อไหร่ก็ได้ มันคือราคาที่คนธรรมดาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจทำสงครามต้องจ่ายโดยตรง และเจ็บปวดที่สุด
พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เห็นคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียเดือดมากเลยนะคะ ที่เชียร์กันว่า ยิงเลย จัดให้หนัก เอาคืนให้สาสม ซึ่งก็พอเข้าใจได้ถึงความโกรธนะ เพราะฝั่งเราโดนกระทำก่อน
ความโกรธมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้มากครับ และการตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรม แต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะต้องไม่ลืมว่าทุกครั้งที่เราเชียร์ให้ยิงจรวดออกไปเนี่ย ถ้ามันพลาดเป้าแม้แต่นิดเดียว คนที่ต้องจ่ายราคาไม่ใช่นักการเมือง ไม่ใช่นายพลในห้องแอร์
แต่คือชาวบ้านธรรมดา
ครับ คือชาวบ้านคือเด็กคือคนแก่ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านตามแนวชายแดนของทั้งสองฝั่ง
ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรตอบโต้ใช่ไหมคะ แต่หมายความว่าเราควรจะมองให้ไกลกว่าแค่ความสะใจในการเอาคืน
ถูกต้องครับ การป้องกันประเทศเป็นหน้าที่ที่กองทัพต้องทำ แต่ในฐานะคนเสพข่าว เราอาจจะต้องมองให้กว้างขึ้น เราควรจะส่งเสียงเรียกร้องเรื่องการปกป้องพลเรือนให้มากขึ้น
อย่างเช่นเรื่องระบบเตือนภัย
ใช่ครับ ระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพ หรือการสร้างหลุมหลบภัยที่ได้มาตรฐานและเพียงพอ และในขณะเดียวกันก็ต้องผลักดันให้เกิดการเจรจาทางการทูตอย่างจริงจังควบคู่กันไป ก่อนที่เสียงจรวด 40 นัดใน 30 วินาที จะกลายเป็นเสียงปกติในชีวิตประจำวันของคนแถวนั้น
การเจาะลึกเรื่อง SR4 และ BM21 ในวันนี้เหมือนก็เลยไม่ใช่แค่การมาดูสเปคอาวุธเพื่อเชียร์ให้รบกันนะคะ แต่เพื่อให้เราเข้าใจจริง ๆ ว่า เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้ มันคือชีวิตของคนจริง ๆ ที่อยู่ใต้แนววิถีกระสุน หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ จะช่วยสร้างความเข้าใจในสถานการณ์ได้รอบด้านขึ้น มากกว่าแค่ความสะใจหรือความเกลียดชัง
ใช่เลยครับเพราะสงครามมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าใครมีปืนใหม่กว่า หรือใครยิงได้ไกลกว่า แต่มันคือเรื่องของชะตากรรมผู้คนนับแสนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อว่า ในยุคที่แผนที่การรบกับแผนที่ชุมชนมันแทบจะเป็นแผ่นเดียวกันแบบเนี้ย การเลือกใช้อาวุธที่ออกแบบมาเพื่อสาดกระสุนทำลายล้างเป็นพื้นที่ แทนที่จะเป็นการเล็งเป้าอย่างแม่นยำ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับคุณค่าชีวิตของคนธรรมดาที่อยู่ตรงนั้นครับ